เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 8 เมษายนที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาวผู้กำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษพร้อมด้วยพันตำรวจเอกประสงค์อานมณี พันตำรวจเอกชัยกฤต โพธิ์อ๊ะ พันตำรวจเอกศุภวัช ปานแดง รองผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พันตำรวจเอกเด่นหล้ารัตนกิจ ผู้กำกับการสายตรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจงานสายตรวจ 2 กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ แถลงผลการจับกุมนายบอล ขอสงวนชื่อนามสกุล อายุ 33 ปี และนายฟลุก ขอสงวนชื่อนามสกุล อายุ 38 ปี พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 100,000 เม็ด รถยนต์โตโยต้ารุ่นยาริสสีขาวจำนวน 1 คัน อาวุธปืนกึ่งออโตเมติกขนาด 9 มม. ยี่ห้อซิกซาวเออร์จำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม. จำนวน 20 นัด โทรศัพท์มือถือจำนวน 3 เครื่อง โดยจับกุมได้บริเวณหน้าร้านขายของฝากโมจิแม่กุหลาบ ถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ต่อเนื่องบ้านพักในตำบลสันต้นธง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน พลตำรวจโทสมบูรณ์กล่าวว่า สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เจ้าหน้าที่ตำรวจงานสายตรวจ 2 กองบังคับการสายตรวจ ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ ได้จับกุมตัวผู้ต้องหา พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนจำนวนประมาณ 196,000 เม็ด ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีน น้ำหนักรวมประมาณ 300 กิโลกรัม ได้ที่บริเวณบ้านเลขที่ 11 ซอยพัฒนาการ 69 แยก 2-1 แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร หลังจับกุมได้ดำเนินการสืบสวนติดตามพฤติการบุคคลในเครือข่าย ซึ่งยังคงมีพฤติการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษอย่างต่อเนื่อง กระทั่งทราบว่านายบอลและนายฟลุกซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือ และเป็นเครือข่ายยาเสพติดที่เคยติดต่อซื้อขายยาเสพติดกับผู้ต้องหา ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมก่อนหน้านี้ไปแล้ว โดยบุคคลดังกล่าวจะขับรถยนต์ลำเลียงยาเสพติดลงมาจากพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อนำไปส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง ตามสั่งการของผู้ว่าจ้างอยู่เป็นประจำ จึงได้ทำการสืบสวนข้อมูลบุคคล ยานพาหนะ เฝ้าระวัง และติดตามพฤติการมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันที่ 6 เมษายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่า ขบวนการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดดังกล่าว จะลำเลียงยาเสพติดลงสู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยจะใช้รถยนต์โตโยต้า รุ่นยาริสสีขาว จนกระทั่งพบรถยนต์เป้าหมาย จึงได้ขับติดตามมาถึงบริเวณร้านของฝากโมจิแม่กุหลาบ ถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายบอลเป็นผู้ขับขี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไปแสดงตัวขอตรวจค้นยาบ้าจำนวน 100,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ที่บริเวณแผงประตูรถยนต์ทั้ง 4 ด้าน จากนั้นได้ทำการขยายผลไปจับกุมนายฟลุก ซึ่งเป็นผู้สั่งการได้ที่บ้านพัก ในตำบลสันต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยอาวุธปืน 1 กระบอก และเครื่องกระสุนปืน 20 นัด จากการสอบถามผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่า ได้ร่วมกันลักลอบจำหน่ายยาบ้า โดยไปรับยาบ้ามาจากชายชาวเขาที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ในราคาเม็ดละ 4 บาท ทำมาแล้วประมาณ 4-5 เดือน โดยแต่ละครั้งจะได้ค่าจ้าง 30,000 บาท เบื้องต้น เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาในบอลร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน ส่วนในฟลุกแจ้งข้อหาร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ลำพูนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หนังสือพิมพ์ Inside Police Time นุ่นมณีรัตน์รายงาน หนุ่มบชน.ภาพ
เคสนี้เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายน 2564 เนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะ พบว่ามีการขนส่งลำเลียงเนี่ยจำนวนนี้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะสืบสวนขยายผลว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลำเลียงยาเสพติดในลักษณะนี้หรือเปล่า เพราะว่าการเจาะ ประตูก็ดีหรือว่าการอำพราง ยาเสพติดก็ดีเนี่ยในลักษณะนี้เคยพบเห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับในการจับกุมยาเสพติดแต่ว่า รถที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นลักษณะนี้ที่มาจอดไว้แล้วก็จับกุมได้นะครับ